ก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธน้องหัวอู่และหมาลมเฟิ่งเซี่ยวเทียน ตัวละครดีๆที่บัฟขึ้นมาแบบปังๆแบบนี้ จะปล่อยให้หลุดมือไปได้ยังไง พร้อมแล้ว ไปลุยกัน เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการมาสุ่มวิญญาณทางด้านของกายแท้นะครับ2ตัวที่เข้ามาพร้อมกัน ถ้าเข้ามา2ตัวเนี่ยจานแนะนำว่าเปิดคุ้มนะครับ คือมันคุ้มเพราะว่ามี2ตัวโอกาสออก1ใน2เนี่ยมันก็โอเคครับสำหรับ2ตัวนี้เนี่ยจานให้ภาษีเป็นน้องหัวอู่เก่งกว่าเยอะและได้ใช้จริงๆ ส่วนทางด้านของเฟิ่งเซี่ยวเทียนเนี่ยอยู่ที่ความชอบที่คนจะหยิบไปใช้ ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ถ้าเน้นตีกิจกรรมที่จานชอบเล่น หัวอู่ดีกว่ามากๆครับ แล้วก็ของรางวัลแถมนะครับก็จะเป็นลูกแก้วเลือกได้นะครับ แหวน 50,000 นะครับ ตั๋วสุ่ม SSR นะครับ นี่สุ่มทุกตัวนะครับ ตัวแล้วก็ของอื่นจิปาถะ แล้วก็เป็นของในการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยการสุ่มของเราเนี่ยเราจะได้เหรียญอันนี้มานะ เหรียญทางด้านของเหรียญตาสายรุ้งนะครับ จะมาแลกของได้ และหนึ่งในของรางวัลที่ว้าวมากสำหรับรอบนี้นะครับ นั่นคือกระดูกเฟิ่งเซี่ยวเทียนครับ ส่วนแขนกระดูกเฉพาะนะครับ บอกได้เลยว่ามันดีมากๆครับสำหรับกระดูกเฉพาะเนี่ย เพราะว่ามันจะเพิ่มค่าพลังให้ฟรี และเป็นกระดูกวิญญาณแสนปีซะด้วย เปิดค่อนข้างยากและเยอะครับ อีกอย่างนะครับ ช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยถ้าคาดเดาไม่ผิดเนี่ย ตัวละครใหม่เข้าแน่นอน ถ้าเราทุ่มตั๋วไปซะหมดเนี่ยเดี๋ยวตัวละครใหม่ก็จะอดนะครับ กลัวว่าจะเป็นเซียนต้าหลิวด้วย ถ้าเป็น SSR สามารถข้ามได้ เพราะว่าไปเปิดตู้อื่นๆ แต่ถ้าเป็น SP เนี่ย โอ้ไม่ไหวจริงๆครับ สำหรับกระดูกวิญญาณนี้เนี่ย ใครอยากมาจับมาจองก็สามารถมาจัดกันได้นะครับ ซึ่งเหรียญในการแลกเนี่ยก็จะเป็น 66 เหรียญ แต่ต้องใช้ 34 เหรียญก่อน ถึงจะใช้ 66 เหรียญได้ เปิดน่าจะประมาณ 200 ใบ จากการคาดเดานะ ประมาณ 200 ใบครับ ถึงจะ มาคว้ากระดูกวิญญาณส่วนนี้ได้ ไป เอ้ยไม่ถึงดีจานเคยเปิดแล้วแลกหินเขียวมันประมาณ 150 140 ใบ นะ หมดตัวเลยนะถ้าเปิดอย่างนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มันนับอย่างเงี้ย 1 ใบเท่ากับ 1 อัน เท่ากับว่า เราจะต้องเปิด 1 ใบเท่ากับ 1 อัน เปิด 90 ใบครับ ได้กระดูกวิญญาณส่วนแขนเฟิ่งเซี่ยวเทียน เฮ้ยมันก็น่าสนอยู่นะ แต่ว่าถ้าเปิด 90 ใบเราจะแทบไม่เหลือตั๋วในการไปสุ่มเอาตัวละครใหม่เลย อันนั้นก็จะแย่หน่อยนะครับ เล็งไว้ว่าจะไม่เยอะนะครับ เล็งไว้ว่าจะไม่เยอะ ถ้าออก1ใน2ตัวนี้ก็จะพอเลยด้วยซ้ำ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มี ทางด้านของตั๋วไปสุ่มตัว SP หรือว่าตัว SSR ในช่วงกลางเดือนนะครับ ลุยครับ 10 ใบแรกครับ โอ้โห จานขออนุญาตเอามือตัวเองบังไว้นะครับ จานไม่เห็นอยากเห็นเลทว่ามันจะเปิดได้ยังไง อีกครับ 30 ใบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ ตัวเลือก SSR ออกแล้วครับ ไอตัวสุ่มครับ แล้วก็ตัว R เพียบเลย น้องหัวอู่ตัวเดียวจบ คุยกันดูเรื่อง เอ้ย ตัวสุ่ม SSR มีกี่ใบวะน่า30 ใบแล้วครับ ตัวสุ่ม SSR มีเยอะเหรอ หมดแล้วนี่ หรือเปล่า ยังไม่หมดครับผม ใบที่ 40 ครับ ออกหนึ่งตัวก่อนเลย โอ้โห ยังไม่ออกครับ เริ่มมีแนวจุกๆ 1 ใบเรียกดวงครับ 1 ใบเรียกดวง 1 ใบอีกทีเรียกดวงครับ มาไหม ไม่มาครับ 10 ใบครับ ผมไม่อยากเปลืองไปมากกว่านี้แล้ว แต่หัวอู่มันดีมากครับ โอ้โห ไม่ออก โอ้ย เริ่มเจ็บแล้วครับ100เรามีเท่าไหร่นะ 130 กว่าปะเราสุ่มไป 50 เรามี 130 กว่าครับ เราจะได้การันตี 1 ตัวแล้ว เพราะว่ามันการันตีที่ 100 นะครับ 1 ตัว ปุ๊บ ไม่อยากเปลืองมากกว่านี้ ขอ โอ้โห ยังไม่มา อีกที อีกที โอ้โห แทบเต็มหลอดแล้วอะต้องหัวอู่แล้วนะ หมาลมนี้ไม่ได้ครับ ขอหัวอู่ หู SSR มาเพียบเลย เงาแล้วครับตกสุ่มสิ้นเดือนนี้ ไอ้กลางเดือนนี้เนี่ยจะต้องเติมเงินเพิ่มแน่นอนครับ เกือบการันตีแล้วอะดูดวงดิ อ้าวได้ครับได้ตัวหนึ่งขึ้นมาแล้ว ได้หัวอู่ครับ yes ได้หัวอู่มาแล้วครับ สุ่มไปทั้งหมดกี่ใบอ่ะ 92 ใบครับ โอ้ต้องหยุดแล้วครับ หมาลมอาจจะต้องปล่อยครับ เพราะว่าไม่ได้อยากจะเล่นขนาดนั้น แต่หัวอู่มันเก่งมากครับสำหรับจานนะอ่ะแลกของครับ เราจะจ้องใช้ทั้งหมด 34 เฮ้ย เราแลกพอนี่ 6 4 3 4 9 10 100 ครับ ต้องสุ่มอีก 8 ใบอ่ะ สุ่มอีก 8 ใบเพื่อได้กระดูกเฟื่องเสี้ยวเทียนที่ไม่มีกายแท้ด้วยซ้ำโหมันก็น่าเสียดายนะ กระดูก SP เลยอะถ้าคิดว่ามาถึงจุดนี้แล้วอะถ้าคิดว่ามาถึงจุดนี้เราต้องใช้ก่อนหน้านี้อีก 34 เอาไปแลกอะไรเดี๋ยวแลกอันนี้ 34 33 เหมือนมึงทำมาให้กูเจ็บปวด ไม่งั้นเราต้องเปิดเพิ่มนะเนี่ย 34 ต้องเอาตัวที่เป็นเลข 2 อันนี้เอาลงให้เลข 30 ครับ 30 ครับ โอเค เหลืออีก 4 ครับ แลกเป็นไส้กรอกเราก็จะเปิดได้แล้วนะครับ เปิดให้แลกได้ 66 เปิดอีก 8 ใบ เปิดอีก 8 ใบได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อเพิ่มกระดูกวิญญาณ SP ก็เก็บสะสมไว้ก็ได้นะ งั้นก่อนหน้านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลที่เราได้นะครับ เลือกสุ่ม SSR ได้ 6 ใบก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเราสุ่มปกติมันก็คือการสุ่มอ่ะ คุณได้ SSR 6 ใบจาก ตั๋ว 90 แม่เจ้าเยอะมาก เอาตัว R ก่อน เยอะครับ เยอะมากๆเลย อ่ะตัวนี้เราขาดอะไรที่เราอยากเล่นปะ อ่ะ6 ปีกโอ้โหมาเพียบครับ มากันกลมๆอ๋อได้กายแท้มาอีกหนึ่ง ได้6ใบคือทุกคนมันเยอะนะ มันเยอะมากๆนะครับ อันนี้พูดจริงๆว่ามันเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันดูดีกว่า6ใบจาก90ถือว่าเยอะกว่าการเปิดเรทปกติมากๆ เฮ้ยตู้นี้มันก็ไม่น่าเกลียดนะ จริง หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง 90 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง 220 บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาท เติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ ลุย เปิดทีละใบขอแบบขอลุ้นได้ไหมลุ้นทีละใบครับ ตัวแรกมาเป็น โอ้โห แม่เจ้า พี่เยี่ยนมาจุติก่อนเลย1ตัวครับ ตัวละครที่จาน5ดาวแดงแล้วจะมีเบนจามาศนะครับ มีอ้วนไฟ มีเอ้อโหรง มีเสี่ยเย่นะครับ มีจู่ชิง มีปู่พิษนะครับ มี หมดแล้วมั้ง มีปู่กระดูกนะครับ นอกนั้นมาได้หมดครับ นอกนั้นมาได้หมด อย่าซ้ำพอ ขอมาเอามาอัพดาว ใต้มู่ไปครับ โอ้โห ลูกพี่ใต้ แหม ออกเซิร์ฟไทยแบบนี้จะรักเลยนะ โอเคครับ นี่คุ้มจริงๆนะ พอคิดไปคิดมา 90 ใบได้ 6 ตัวเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวไม่เหลือตัวเปิดตัวใหม่ครับลุ้น โอ้ยตัวพิษไม่ได้ครับ ปู่พิษจันทร์5ดาวแดงแล้ว ถือว่าไม่ดีหนึ่งครับ ต่อครับ โอ้โห มันทำให้แบบว่า กายแท้มาเถอะอะคือแบบ ผมอยากได้กายแท้ครับอะดูดิ มันมาแบบอย่างเงี้ย เอ้ยมันทำไมเป็นอันนั้นวะ เป็นเหมือนกายแท้วะมันทำกายแท้ได้ด้วยเหรอ เราไม่ได้เหรียญจากกายแท้มานะ อ่ะ อึ๊บ โอ้โห คือมึงมาขนาดนี้มึงให้กูเปิดกายแท้ให้มึงกัดกระดูกวิญญาณให้มึงใช่ไหม ตอบมาสิ ฮะ ซุปโอ้โหอ้วนไฟซ้ำอีกแล้วทำไมปู่กระบี่จะทำ5ดาวแดงมันไม่ออก โอเคส่วนรางวัลที่เหลือแล้วก็เก็บเอาไว้ครับก็เป็นของรางวัลแถมๆมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูการอัพดาวกันก่อน ใต้มู่ไปโอ้โหใต้มู่ไปจาน3ดาวเหลืองอะเปิดได้แค่ตัวเดียวในชีวิตอะ ตัวนี้ตัวที่2ครับ มีใครอีก นกขาวขึ้น นกขาวขึ้นไปเลย4ดาวแดงครับ แล้วก็ หยางหูตีนี่ กายแท้เขาถึงไหนแล้วเนี่ย กายแท้ยังขาดอยู่อีก5วงเลยโอ้โหไกลมาก โอ้โหพี่เยี่ยนครับพี่เยี่ยนได้มาถึง4ดาวแดงแล้วครับ ที่มาขนาดนี้ครับตัวละครอื่นๆเนี่ยปลาปะกระเป้านะ เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยถังยี่หัวเนี่ยเนี่ยไออินอะไรก็ได้เนี่ยตัวละครเนี่ยถังห้าวเนี่ยตัวเนี้ย ปีปีตรงด้วยเนี่ย ยังไม่5ดาวยังไม่3ดาวแดงด้วยซ้ำเนี่ยไปออกทำไมเยี่ยนเนี่ย หมาลมครับ
正在奔向你的路途中。
เฮ้ยมันให้เป็นกายแท้เหรอ เฮ้ยมันให้เป็นกายแท้ เปิดแปลว่าเปิดได้ตัวมีโอกาสได้กายแท้เหรอ เฮ้ย2ลูกไฟลุ้งเลย เอ้าเราไม่ต้องไปเปิดแล้วครับ แปลว่ากายแท้หาได้จากการสุ่มเหรอ ในกล่องนั้นอะในกล่องการสุ่มอะแล้วถ้าเวลาเราสุ่มได้ธรรมดาล่ะ เราสุ่มตัวออกธรรมดาล่ะ อ่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดจานไม่ได้หมาลมมานะครับดูในตู้ก็ได้น่าจะยังไม่ได้ ดูในตู้ก็ได้ครับ เนี่ยหมาลมยังอยู่ครับ แต่จานได้มาแล้ว หรือว่าเราเปิดตัวละครตัวนั้นได้เราก็ได้กายแท้เหรอ อย่างนั้นแล้วมันจะมีตู้กายแท้ไว้ทำไมครับ ถูกไหม เฮ้ยหรือว่ามันให้แบบนี้วะให้แบบในสุ่ม SSR ถ้าเมื่อกี้จานสุ่มได้หัวอู่ แปลว่าจานก็จะได้กายแท้หัวอู่ด้วยนะ หัวอู่จานได้กายแท้มาแล้วจากตู้ นี่ครับ1ลูกไฟครับแต่หมาลมได้มา2ลูกไฟเลยอ่ะ อันนี้น่าคิดมากอันนี้น่าคิดมากว่าเงื่อนไขการได้อ่ะ แต่ถ้าสมมุติตัวที่เราไม่มีเลย ตัวที่มีกายแท้แต่จานไม่มีเลยไม่มีดิ จานมีทุกตัวแล้วมีแค่6ปีกที่จานไม่มีตัว เอ้ย จานสังเกตตั้งแต่การเปิดแล้วนะเปิดได้ปุ๊บ มันไม่โชว์ตัวละครอ่ะทุกคนสังเกตไหมที่เราเปิดเมื่อกี้ทุกคนที่เปิดเราเปิด SSR อันเนี้ย นี่ที่เราเปิด SSR ของอันเนี้ย มันไม่โชว์ตัวละครครับ มันไม่โชว์ตัวละคร แต่มันโชว์เป็นหมาแทนความจริงมันต้องเป็นเฟิ่งเจียเทียนเป็นหมาจานเลยตกใจแปลกใจว่ามันทำไมเป็นหมา เอ้ย อย่างนี้ก็ถือว่าได้ลุ้นเพิ่มนะ เฮ้ย อีหยังวะ จานลองอ่านแล้วก็ไม่เจอนะ แต่จานว่ามันโอเคครับ อ่ะ ใครไม่โอเค จานโอเคอ่ะ ถ้าเปิดกล่อง SSR ที่ได้จากกิจกรรมแบบนี้แล้วได้เฟิงเซียวเทียนไม่รู้ว่าเขา เป็นบั๊กหรือว่าเขาตั้งใจให้เป็น เฟิงเซียวเทียนแม่งไป2ดาวลุงไปแล้วอ่ะ2ไฟลุงอ่ะ อ่ะ10 ครั้งเพราะว่าจานจะไปเอากระดูกครับ โอเคนะครับ ก็หมดไปทั้งหมด 80 ใบ 90 ใบ หมดไป100 ใบครับ ประมาณ100 นิดๆ เพราะว่าเราจะแลก กระดูกวิญญาณมา มันมาแล้วก็แลกๆไปเลยก็ได้ครับ เหลือ2ครั้งแลกอะไรได้บ้างไหมไส้กรอกโอเคเอาไส้กรอกดีกว่า อ่ะครบครับกิจกรรมนี้ จันเก็บครบแล้วนะครับ คือแต่มันน่าแปลกใจตรงที่เราได้ ชิ้นส่วนกายแท้จากอันนั้นมาเลยอะ หรือว่ามันสามารถเก็บได้จากธรรมดาวะ คือความจริงปกติเนี่ย มันไปแลกได้นะครับ เข้าใจไหม งั้นเดี๋ยวจานไปลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ที่เราไม่มีดูบ้าง ว่าจะเป็นยังไงในเซิร์ฟเวอร์จีน ใน ID เก่าอะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยครับปลดล็อก ได้กระดูกวิญญาณมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาทำคอนเทนต์กระดูกวิญญาณกับกายแท้ดูนะครับ เดี๋ยวแยกกันให้ละกัน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มในรอบนี้ถือว่าเก็บรางวัลเรียบเลยนะ แต่หมดไปประมาณ100ใบก็ถือว่า เกือบเกือบเกินโควต้า แต่ตัวละครที่ได้มาเนี่ยคุ้มเลยนะครับ ได้กายแท้หัวอู่มา1หมาลมมา2ได้เยี่ยนมาด้วย ได้อ้วนได้ปู่พิษ อันนี้ก็ซ้ำหน่อย แต่ถือว่าถ้าคำนวณแล้วเนี่ย 90 ใบแต่ได้ SSR 6 ตัวแบบลุ้นน่ะ และแถมลุ้นไปนั้นๆได้กายแท้อีกอ่ะแม่งโคตรคุ้มเลย นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ไม่ว่าช่องหลักหรือช่องสำรองก็ฝากกันไว้ด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมี เครดิตทิ้งท้ายให้นิดนึงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่ไม่มีกายแท้เฉยๆนะครับไป อ่ะทิ้งท้ายจุดสังเกตนะครับ คือการหาเศษกายแท้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการเสกตัวละครโดยเราสามารถเลือกนะครับ สมมุติเราหาเศษอันนี้ได้ 2 อันใช่ไหมเราสามารถเลือกให้เป็นกายแท้ 2 อันได้ แต่หากว่าเราไม่มีกายแท้เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาเวลามีกายแท้มันจะเป็นกล่องนะครับ มันจะเป็นกล่องให้เราเลือกว่าจะเลือกเป็นเศษตัวละครหลัก หรือจะเลือกเป็นกายแท้ ดังนั้นตีกลมๆได้ว่าเมื่อกี้อาจจะเป็นการบั๊กหรือว่าเขาอาจจะจงใจทำมาให้ในนั้น นะครับ แต่โชคร้ายที่เราเปิดไม่ได้เสียวอู่ในนั้น มันก็เลยไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เสียวอู่ หัวอู่ มันก็เลยไม่ได้ซ้ำนะครับ ไงก็ บาย